โอเค วันนี้เราก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาหลายท่านเลยนะครับ มีแต่บุคคลที่เป็นสตรีมเมอร์ทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ นี่ก็นายกตัมเดย์นะครับ แล้วก็นี่ก็โอเวอร์ดิมเมอร์นะครับ อีกคนนึงไม่รู้ใครฮะ
อืม
เขียวนี่คือใครวะ
ไม่รู้ไม่รู้ กูจะไปรู้ไหมล่ะ
เซิร์ฟเลยนะ
เอเชียพี่เอเชีย
พร้อม วันนี้ก็ <coughs> จะมาโชว์ความตอแหลนะอืมเกมนี้เกมตอแหลใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค จริงๆพี่ก็เป็นคนตอแหลตั้งแต่ยังไม่เล่นเกมอะครับอืมก็เลยคิดว่าแบบเกมนี้ไม่น่าจะยากสำหรับพี่เท่าไหร่
สีชมพูนี่
เหมือนรีบ
เอาช่างมันเริ่มเริ่มไปก่อนเริ่มไปก่อน
ใครเป็นวะ โอเคครับ ทุกคนต้องเล่นแบบเงียบๆนะ ปิดไมค์ดิครับ
เฮ้ยเอพิซ่าเป็นปะเนี่ย เฮ้ยเอพิซ่าเป็นปะเนี่ย เฮ้ยเอพิซ่า อ่าเอาแล้วมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนแล้วอดีตฆ่าดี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 เอพิซ่าฆ่าดี อ่ะเจอที่ไหน
ผมเจอหัวยานครับ ผม
ว่าไงครับ
ตรงหัวยานครับดีเมอร์เป็นศพ
ผมไม่รู้นะ
บุคคลต้องสงสัยอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
ผมไม่รู้เลย ผมไม่เจอใครเลย
ผมจะตามพี่จอนแต่พี่จอนแม่งหายโคตรเร็วเลย
เอ่อจากที่ผมจากที่ผมเอ่อใช้สมองอันปราดเปรื่องของผมแล้ว ผมคิดว่าตอนนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมันมีนี่อยู่นะไอ้สีชมพูอ่ะอยู่ตรงนั้นเลย เดินสวนกับผมปุ๊บแต่ว่าไม่กด report เวลาเห็นศพแต่ผมเนี่ยกดแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ในการที่จะเป็น
หนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นสีชมพูแล้วล่ะ อืม
ฮะ
มึงเชื่อคนง่ายไปป่ะเพื่อน
เดี๋ยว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 
มึงเชื่อคนง่ายไป
ทำไมเรา
มันก็ต้องมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว กดเลยสีชมพู
แต่ว่าไม่เห็นศพอ่ะ
เราต้องเชื่อจานเนม
แล้วสีชมพูทำอะไรอยู่ครับ
สีชมพูอยู่เดินไปห้องแอดมินไปทำไฟแล้วก็เดินไปห้องขวาแล้วไม่
เสียงสั่นๆนะเสียงสั่นๆนะมีพิรุธนะเราอะ
สีชมพูสีชมพูเชื่อดิเชื่อดิ
พี่เนมเห็นอย่างนี้ก็
จบจบเลย
เอ้ยแต่ผมเห็น
ง่าย ง่ายง่ายจบเลย
ผมเห็นเอเอบิซ่านี่คือคือแบบมีพิรุธมาก คือวิ่งใส่คนอย่างเดียว
เหรอ
ไม่
ผมวิ่งตาม
วิ่งใส่กูกูเลยวิ่งหนีมึงอ่ะ
โอเคแต่ว่าเราตอนนี้เราจะโหวตกัน
skip ไหมผมว่า skip ไหม
ไม่ไม่ skip สีชมพูสีชมพูสีชมพู
ไม่ใช่สีชมพูอย่า
สีชมพูอยู่แล้วถ้าถ้าเกิดว่า เอ็ม เอ็น เจ บอกสีชมพูก็ต้องสีชมพู
อัน
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ใช่สีชมพูก็แสดงว่า เอ็ม เอ็น เจ นี่แหละใช่
ไม่ไม่
ฆ่าเองแกล้งเอง
คุณพูดคุณแบบคุณเชื่อคนง่ายมากอะผมบอกสีชมพูคุณโหวตเลยอะคุณก็มีส่วนนะ
อืม ไม่หรอกเดี๋ยวดูกันยาว
เอาวะ
ๆใช่ป่าวะ
มันต้องตั้งแบบให้ดูไม่ได้ว่าใช่
ใช่มันต้องมันต้องตั้งอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้ใช่ป่ะสรุป
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นั่นแหละว่าเนี่ยแหละฟ้าใส่ร้าย
ว่ามันต้องมีใครหนึ่งคนแล้วแหละ
ไอ้ฟิล์มฟิล์มฟิล์มปะเนี่ยฟิล์มฟิล์มเฮ้ยฟิล์ม เออผมอยากจะถามโอเวอร์ครับทำไมโอเวอร์ไม่ทำ quest เลยครับวิ่งตามอย่างเดียวเลยครับ
วิ่งตามดีกลัวเนาะ
มีพิรุธนะเนี่ย
ใช่เปล่า
เอ้าคนมันกลัววิ่งตามไม่ได้หรออ่ะงั้นไป quest ก็ได้ไม่วิ่งตามก็ได้
เฮ้ยและ ดี เอ็ม อาร์ มันตายเป็นอะไรตายเนี่ย
แต่
อ๋อมันตายตาที่แล้วนี่หว่าลืมไปเลย
แต่ผมว่า ในรอบนี้สีเหลืองคุณคุณคุณมีพิรุธมากเลยอ่ะ
หืม
แบบจะจัดเลยอ่ะคือ คือแบบผมบอกสีชมพูปุ๊บคุณรีบกดโหวตคุณหมายความว่าไงครับ
เอา
ใช่แล้วแล้วไปโหวตผิดเลยนะประเด็น
ไม่ไม่ไม่คือเราก็ต้องเชื่อไว้ก่อน
คุณจะไม่ยอมชิดมีดบนเอ่อเลือดบนมีดคุณเลยเหรอครับคุณจะฆ่าคนต่ออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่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 เมื่อกี้เนี้ยผมไม่อยากจะพูดว่าสีแดงอ่ะวิ่งตามผม
คุณอ่ะ
ตามดิมันกลัวพี่
ก็
คุณน่ะ
เอาก็ไม่วิ่งตามก็บอกแล้วไงว่าเรานี้ไม่วิ่งตามวิ่ง
คุณน่ะ
quest
คุณน่ะไม่ทำ quest
ตายไป
ใช่ใช่ใช่
และคุณน่ะ ก็วิ่งตามผมแต่ตอนเนี้ยมันมีหนึ่งคนที่ปักปลำนะ ผมว่าเนมอะเป็นแน่ๆแล้วปักปลำตอนเนี้ยกำลังกำลังโบยให้คนอื่นเป็นเนี่ย
ไม่คือ คือตอนเนี้ยคือที่ผมกดเอ่อเรียกทุกคนมารวมกันเนี่ยเพราะว่าผมอ่ะมี quest สแกนตัวแล้วคือมันไม่มีคนอยู่ตรงนั้นเลยที่จะให้ผมยืนยันความบริสุทธิ์ได้อ่ะผมก็เลยกดเรียกทุกคนมาเพื่อจะไปดูผมสแกนตัวไง เออเพราะฉะนั้นผมเป็นคนค้น
อ่างั้น skip skip โหวตไปก่อน
เออเราไปดูมัน
โอเคได้ครับ
อ่า
สแกนตัวกันดีกว่า
แล้วผมเหลืออีก quest เดียวผมก็จะเสร็จหมดแล้วด้วยเนี่ย
โอเค
อ่า
ตามผมมานะตามผมมานะในห้องสแกนตัวนะ
โอเค
เฮ้ยเอ็มเจไม่เป็นว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอเวอร์มีอะไรจะสารภาพไหมครับ
สารภาพอะไรพี่ปาดคอต่อหน้าผมพี่เดม
เอาเงี้ยผมเห็นผมเห็นออร่าในตัวเอ่อเอ่อ
พี่อะไรปาดคอต่อหน้ากูเลยมึง
สีฟ้าผมเห็นผมเห็นออร่า
วะ เสียงมึงนิ่งจังวะ
พี่เหรอ ใครใคร
ไม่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 ผมผมเห็นผมเห็นออร่าสแกนในในตัวสีฟ้า
น้ำเงินน่ะโคตรเสียงเลยอะปาดคอแล้วเสียงอย่างนิ่งเลยมึงดูดิเฮียโคตรทุเรศอะกู
อ้าว
ผม
โหวตแล้วกันอะ
โอเวอร์ครับโอเวอร์มันไม่ทำ quest ตั้งแต่ตอนแรกเลยครับเชื่อ
แล้วแต่
เอา
ผม
แล้วแต่โหวตผมก็แพ้
แล้วพวกมึงทำเมื่อกี้นี่แรงกดดันมันมาอยู่ที่กูนะเฮ้ย
แล้วแต่โหวตผมก็แพ้โหวตผมก็แพ้แค่นี้แหละแม่ง
โหวตโอเวอร์ครับเชื่อผมครับโอเวอร์มันไม่ทำ quest เลยมันวิ่งตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเชื่อดิผม
ใส่ร้ายกูตั้งแต่หน้าเกมแล้วต้นเกมมึงใส่ร้ายกูมึงอะไรกูนักหนาวะ
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
ไอ้ฟิล์มเชื่อผมไอ้
ตั้งแต่
ปาดคอแล้ว
ฟิล์ม
คุณเอาเอามีมูลอะไรเอาคุณคนมีมูลอะไรมี
ไอ้ยิ้ม ทำไมมึงจะยิ้ม
ผม
มูลอะไร
ทำไม
ผมเห็นผมเห็นสแกนผมเห็นออร่าสแกนของของของสีฟ้า
คุณฆ่าซีจีอย่างเลือดเย็นเลยนะคุณ
โอ้โหเสียงยังนิ่มแอบยิ้มมุมปากกูยังชอบปาดคอแล้วโบ้ยให้กู
อ่ะเอาฟิล์มก่อนฟิล์มก่อน
แล้วแต่
อ่ะถ้าถ้าไม่ใช่ฟิล์มนะ
ฟิล์มมีหลักฐานอะไรอ่ะ
เออฟิล์มมีหลักฐานอะไร
ผมวิ่งตามหลังอยู่อ่ะปาดคอต่อหน้าผมเลยสีน้ำเงินอ่ะ
ปาดคอใครปาดคอเต๋าอะนะ
คอพี่เต๋าเออผมวิ่งตามตูดอยู่เห็นจะจ้าเลย
เมื่อกี้อยู่กับเมื่อกี้อยู่กับสีฟ้านะได้อยู่กับสีฟ้านะ
เอางี้เลยนะถ้าบอกตรงเลยถ้าถ้าฟิล์มถ้ามึงเป็นนะเท่ากับมึงเลือดเย็นมากเลยมึงฆ่าพี่ตัวเอง
ไม่ไม่ได้เป็นถ้าโหวตผมแพ้โหวตสีน้ำเงินพี่ล้านเปอร์เซ็นต์เอาหัว
เฮ้ยไอ้ฟิล์มเชื่อผม
ไอ้สีน้ำเงินมึงไม่ต้องฆ่าไอ้พอร์ต
เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นออร่าสแกนอยู่เลยเป็นสีเขียวอยู่เลยออร่าสแกนสีเขียวอยู่เลยเมื่อกี้ที่มันสแกน
กูตายเลยเอ้ย
อะไร
เอางี้เอางี้คือถ้ารอบเนี้ยพี่โหวตผิดคือเราคือฆาตกรชนะเลยนะ
ใช่ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มเชื่อผม
โหวตผมก็ได้โหวตผมก็แพ้
เออเออโหวตมึงเลยชนะ
โอเค
เฮ้ยแพ้แล้ว
จบแล้ว
เออชิบหายเลยแม่ ฟิล์มไอ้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 
นี่คือ skill ความตอแหลของมึง
ไอ้
แล้วชนะเชื่อยัง
ชนะเลยมึงชนะอีกเลย
ไอ้
ชนะ
กูเดินตามไอ้ปาดคอ
เอา
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ฟิล์มนะอย่าให้กูเป็นนะมึงนะกูจะฆ่ามึงคนแรกเลย มึงเลย
เอาใหม่เอาใหม่
มึงเลยนะ
ฮัลโหลฮัลโหลอย่าเพิ่งกดนะแป๊บนึง
มันต้อง
ดึงดึงสองคนขึ้นมาให้หน่อยดึงสองคนขึ้นมาให้หน่อย
ไม่ไหวละ ต้องเอาลูกผมมาเล่นด้วยละ มาลูกพ่อ
มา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 
สวัสดีทุกคนนะครับอันนี้ผมเอาลูกผมมาแนะนำให้รู้จักครับ นี่ครับสวัสดีครับ ดีๆพี่ๆเขาสิลูก สวัสดีครับ
สนใจ ไม่มีใครสนใจ
กูเศร้า ผมโดนเบา
มา มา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 แล้วมาแล้ว
สองใช่ป่ะ impostor อ๋อโอเค กดเลยพี่เก้าคน
โอเคมารอบนี้แหละอ้าม
โห ด่านอะไรวะเนี่ย
<coughs> ใครเป็น ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
เฮ้ยเถื่อนไปเปล่าเดี๋ยวเถื่อนไปเปล่าเถื่อนไป
เดียวแตกสอง
เถื่อนไปเปล่าพี่
ใช่ปะ
ฟิล์ม
สีน้ำเงิน
อะไร
มีใครเห็นต่อหน้าต่อตาไม่ต้องมีคนเห็นบ้างแหละวะขนาดนี้แล้ว
เมื่อกี้เดินเกาะกับกลุ่มกันอยู่อ่ะเมื่อกี้
เห็นทุกคนยกเว้นฟิล์ม
ใช่
เออ
ไม่ผมไปช้าสุดเลยผมไปเจอสีส้มนอนอยู่
ใช่เราก็ต้องเราก็ต้องไปช้าสุดอยู่แล้วเพราะเราฆ่าสีสีส้มอยู่
กำลังควักมีดเฉือนคออยู่หรือเปล่า
สีน้ำเงินวิ่งผ่านผมมาตะกี้
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เกาะกลุ่มกันเลยเกาะกลุ่มกันหมดเลยเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนน่ะ
หรือเปล่าไม่ใช่ผมแน่นอนผม quest ก็เลยไปช้าสุดไง quest ไอ้จรวด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันลดเรื่อยๆแล้วผมก็วิ่งช้าสุดแล้วก็ไปเจอสีส้มนอน
อ่าแล้วแล้วเราคิดว่าใครเป็นอ่ะเราที่เราที่เราสงสัยอ่ะมีมูลยังไงบ้าง
เหมือนจะเป็นเห็นสีน้ำเงินวิ่งกลับไปจุดเริ่มอ่ะตอนไฟมันดับตอนนั้นไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
อันนี้รู้อ่ะผมอยู่กับพี่เนม
ไม่เมื่อกี้อยู่ด้วยกันหมดเลยเกาะกลุ่มกัน
อันอันนี้อันนี้ผีสองเราพลาดยากนะ
สีน้ำเงินไหมผมเห็นคล้ายๆเห็นเหมือนสีน้ำเงินวิ่งสวนกลับไป
แต่ถ้าเราไม่โหวตตาหน้าเราก็ต้องเสียอีกสอง
เอาว่ะแต่ว่าตาเนี้ยผมบอกเลยว่ามีคนลืมเปิดไมค์แล้ว
ไปตั้งนานแล้วไม่ได้ยินเหรอ
น้ำเงินน่ะเดินสวนผมมาผมคล้ายๆ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เดินไปข้างบนไม่ได้เดินสวนเลยเดินไปข้างบนเดินเกาะกลุ่มกันเลย
มีใครเห็นบ้างอ่ะมีใครเห็นฆาตกรบ้างอ่ะ
มีใครเห็นมีใครไม่ไม่
เฮ้ยไม่เราอะฆ่าเองโหวตเองหรือเปล่า
ไฟ ไฟไฟมันดับไง
ผมก็มีใครเดินเกาะกลุ่มกับสีน้ำเงินไหมก่อนที่จะโหวต
ผมไม่เห็นครับสีน้ำเงินพูดเลย
โหวตสีน้ำเงินเชื่อผมสีน้ำเงินเดินสวนกลับไปจุดเริ่ม
เฮ้ยฆ่าเองโหวตเองหรือเปล่า
ว่าเนี่ยพูดอย่างเงี้ยเนี่ย
skip โหวตไปก่อนก็ได้ skip โหวตไปก่อนก็ได้ถ้าไม่ชัวร์
เกมหน้าจะแจกอีกสองพี่
โอ้ยไม่ต้องรีบหรอก
เอาไงเอาไงเอาไง
skip skip ไปก่อนมันไม่ชัวร์มันปักปั๊มกันแค่เสียงเดียวอ่ะมันต้องรอหลายๆเสียงดิถ้าแค่เสียงเดียวมันไม่พอหรอก
พี่ฟิล์มแหละเชื่อผมเถอะผมว่าพี่ฟิล์ม
ใช่มันฆ่าเองแล้วโหวตเองอ่ะ
แล้วไฟมันไม่มีคนเห็นศพไงไฟมันดับอยู่อ่ะแล้วมันเห็นได้ไงวะ
ก็ผมเห็นสีน้ำเงินวิ่งสวนเนี่ยคล้ายๆเห็นนะไม่เชื่อกู
กูขำไอ้ฟิล์มว่ะกูขำไอ้ฟิล์มแม่งโวยวายไปโหวตเขาแม่งปักปั๊มเขาแม่งเห็นอยู่คนเดียว
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเถื่อนจังวะ
เชื่ออะไรเนี่ย
ศพเดิมศพเดิม
กูยังไม่ทันได้เล่นเลย
ไม่ไม่ไม่ไอไอไอนี่ไอนี่น่าจะบั๊กนะไอ
มันกด
สีม่วงหลุดปะ
กดโหวตพร้อมกันหรือเปล่า
ไม่ไม่แต่แต่แต่รอบนี้ฟังผมก่อนนะคือ
อ๋อตายตาย
คือตอนแรกอ่ะที่ทุกคนอ่ะที่ฟิล์มมันกด report ใช่ป่ะแล้วทุกคนอ่ะมุ่งเป้าไปที่สีน้ำเงินแล้วสีเหลืองอ่ะก็ปกป้องสีน้ำเงินแต่ว่าพอทุกทุกคนโยนความผิดไปให้ฟิล์มสีเหลืองกลับพูดขึ้นมาว่าเออใช่ใช่ใช่เออคือแบบเหมือนกับว่า
เออมันแปลกๆกันแปลกๆ
สีแดง
ไม่คือตอนแรกอ่ะที่ผมบอกอ่ะ
ยังไงเต๋า
ไปไม่เป็นไปไม่เป็น
เฮ้ยเต๋าเต๋าปิดเต๋าปิดไม้อ่ะ
ปิดไปทำไมอะพี่
ปิดไม้ขำปะเนี่ย ปิดไม้ไปขำปะเนี่ย
ปิดไมค์ขำ
ทุกคนคิดว่าผมป่ะสีน้ำเงินกับสีเหลือง
ใช่ใช่ถ้า
คือเมื่อกี้คือเดินไปด้วยกันเลย
ไม่แล้วแล้วพี่เพชรอยู่ไหนอะ
ผมมาเดินออกมาคนแรกแล้วก็เดินขึ้นไปแก้ไฟอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมายถึงแก้สายไฟ
คือคือแบบตอนตอนตอนที่แบบว่าตอนที่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่าอ่าคุณมีอะไรจะแก้ตัว
ไม่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ตอนแรกเห็นบอกว่าจะโหวตสีน้ำเงินไอ้ฟิล์มมันเห็นคนเดียวไม่ใช่เหรอผมก็เลยบอกว่าให้กด skip โหวตไปก่อน เพราะถ้ายังไม่ชัวร์เบ้ยคนเดียวไงเบ้ยคนเดียวมันก็แบบยังไงอยู่ก็เลยบอกว่าเออถ้าเกิดมันแบบ ขอให้ชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าแล้วตรงเนี้ยก็ยืนอยู่กันตั้งหลายคนและไอ้ฟิล์มก็โบยโบยโบยอยู่นั่นแหละผมก็เลยบอกไอ้นี่น่าสงสัยก็แค่นั้นเอง
อันนี้เมื่อกี้มันก็เป็นคำพูดของผมคนเดียวอ่ะจนอยู่ที่ว่าทุกคนที่อยู่ในนี้จะเชื่อผมหรือเปล่าว่าผมสงสัยสีเหลือง
คือถ้าเกิดว่ายังไม่ชัวร์ ผมว่า skip โหวตไปก่อนแล้ว
นี่ไงนี่ไง skip อีก
ไม่
เกิด skip อย่างเดียว
เราจะได้เล่นกันยาวๆไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่มันมันไม่ยาวแล้วพี่มันเหลืออีกไม่กี่ตาผม
ไม่พี่ตอแหลไม่เป็น
อ่ะเอางั้นเอางี้งั้นเอางี้ งั้นเอางี้ผมผมโหวตสีสีน้ำเงินมีใครโหวตตามผมไหมถ้าไม่มีก็
อ่าผม
อ่าผมโหวตผมโหวตผมโหวต
ผมตาม
ตามผมตามผมตาม
ตามก็ได้
โอ้
ผมต้องตามแล้วแหละ
กูไม่ได้เล่นอีกแล้วอะไรวะ
ทำก็ได้
เอาปิดแล้วนี่หว่า
นั่นไงกูว่าแล้วแล้วไม่มีใครไปแก้ไอ้เวรเอ้ย
ผมแก้อยู่คนเดียวอ่ะไม่มีใครเดินตามผมมาเลยอ่ะ
ผมผมไม่รู้ map ผมไม่รู้ map ผมหลงอันนี้ผมจริง
ไม่เดินไปจุดเริ่มเป็นโคตรเยอะเลยอ่ะ
เปลี่ยนด่านไหมเปลี่ยนด่านไหม
เราเล่นแบบแรกดีกว่า
ผมเล่นด้วย
อีกสองคน
เฮ้ยผมเจอไอ้นี่เลยระหว่างทางไปห้องไอ้นี่เลยอะระหว่างทางไปห้อง
คนดังกูไปแล้ว
ไอ้
อยู่ห้องน้ำมันใช่ไหมห้องข้างล่าง
แต่ว่าน่าน่าจะเพิ่งโดนด้วยเพราะว่าศพเพิ่งล้มเลยตอนเดินไปอ่ะ
อันนี้อันนี้โลกจริงหรือว่าเล่นเล่นเล่นใหญ่ครับ
อ่าระยะเวลา report คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งวินาทีข้อมูลจากห้องแอดมินครับ
อ่า
หนึ่งวิซะด้วยหนึ่งวิเลยนะ
เรียบร้อย
พี่เนมหนึ่งวิเลยนะ
คืออะไรเหรอเอาแต่พี่ทำพี่ทำ quest ไอ้นี่นะพี่ทำ quest ไอ้ปลดถังขยะแล้วก็ถังไอ้ขยะมันก็บินออกไปอ่ะ
หนึ่งวิเลยนะ
เอ่อไม่รู้ว่าข้อมูลจากห้องแอดมินคืออยู่ตรงนั้นกันสามคนน่ะสามคนน่ะพอจะเห็นใคร
เล่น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 ใหญ่หรือเปล่า
เออคือคือมันหนึ่งวิเลยนะมันหนึ่งวิมันเร็วมากเลยนะหนึ่งวิอ่ะ
ไม่
ใครเองใครเองโหวตเองอันนี้มีมีใครจะปกป้องสีฟ้าไหมครับ
อันนี้คือเอาจริง
ถ้าถ้าถ้า self report อ่ะ
ไม่
ศูนย์จุดหนึ่งวิแต่เนี้ยหนึ่งวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมก่อนฟังผมก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมผมทิ้งถังขยะแต่ไม่เจอแต่ไม่เจอเอ่อสีสีฟ้าเลยนะมันต้องไปปลดถังขยะไอ้ตรงแรกก่อนนะ
อ่ะแน่นอนเลยนี้ผมเชื่อแล้วน่าจะเป็นสีน้ำเงินแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้ผมทิ้งถังขยะจริงผมทิ้งคน
ไม่มันต้องมาทิ้งไอ้ตรงแรกก่อนห้องกลางก่อนแล้วค่อยไปทิ้งห้องห้องล่างแต่ผมไม่เจอคุณเลยนะ
มันหนึ่งวิเลยนะ
ไม่คือมัน report เร็วเร็วเกิน
เออ
ยังไงหรอพี่เดินลงมาแล้วพี่มันก็ขึ้นให้พี่กด report แต่ตอนไฟดับพี่กำลังเดินไปแก้ไฟเอาจริงเอาจริงพี่พูดจริงพี่ไม่ได้เป็นผีไม่มีใครเชื่อกูเลยเหรอเนี่ย
สามคนที่อยู่นั้นมีสีฟ้ากับสีน้ำเงินน่ะเขาบอก
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เจอสีฟ้าผมทิ้งถังขยะไอ้ตรงแรกอยู่ที่ไม่อยู่ห้องกลางอ่ะแต่ผมไม่เจอสีฟ้าเลยเขาบอกมาทิ้งอะไรอ่ะ
ผมบอกให้นะถ้าคุณถ้าพวกคุณโหวตผมนะแล้วทุกคนโดนแทงข้างหลังทุกคนจะรู้สึกเจ็บใจมากเลยนะทุกคนบอกให้
ไฟมันดับนะตัดสินใจยากตอนเนี้ย
ใช่เพราะว่าคือเขาแต่
ถ้าคือถ้า
ผมสงสัยสีน้ำเงินเพราะว่าสีน้ำเงินน่ะเขาเดินมาอยู่ข้างหลังผมแล้วคือเห็นกันชัดๆเลยแต่ว่าเขาบอกเขาไม่เห็นผมอ่ะ
อ่ะเอาไงเอาไง
อ่างั้นงั้นงั้นก็ mark mark กันไว้ก่อนแล้วกันคิดว่า skip ก่อนดีกว่า
ผม skip นะ
แต่แต่บอกเลยนะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ไฟไฟสว่างอ่ะแล้ว report ภายในหนึ่งวิอ่ะคือต้องเห็นคนร้ายไม่งั้นก็ไม่งั้นก็ report เองมีสองอย่างแต่เนี้ยไฟดับตัดสินใจยาก
ผมผมเดินมาเจอผมเดินมาเจอ
ยอดนักสืบโมลิ พี เจ วาย สันนิษฐาน
สายสาม
มีการ double kill กันที่หัวยานเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีหกสิบวินาที
โอ้โหเป๊ะมากเป๊ะมาก
เป๊ะกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่แต่ผมเห็นพี่เพชรอยู่ห้องแอดมินอ่ะ
อ่า
แต่ผม
ยังไงดีพี่
ผมไปเจอ Double K อยู่ จุดเริ่มเลยอ่ะยืนขาแข็งไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ถ้าถ้ามีคนฆ่ากันที่หัวยานเรามีข้อมูล
ข้อมูลอะไรบ้างครับหัวยานอ่ามีใครดูกล้องดูกล้องดูไหมบ้างไหมตอนเนี้ย
ผมครับ ผมดูอยู่ ผมเจอศพอยู่พี่
อยู่สีส้มอยู่กับสีชมพูครับอยู่กับดีเมอร์
เราจะบอกว่า ถ้าหัวยานเราเห็นสี สีแดงกับสีส้ม
แดงกับส้ม
ใช่ อยู่คู่กันเลย ถ้าเป็น double kill น่าจะเป็นแดงกับส้มที่เป็นคนฆ่า
ผมว่าไม่ใช่แล้วนะผมเพิ่งกวาดใบไม้เสร็จแล้วผมก็เดินขึ้นไปเจอพี่ Double K คนเดียวสีส้มก็ไม่ได้ไปกับผมเลยอะ
ก็เห็นตรงนั้นแหละแดงกับส้มมาอยู่ด้วยกันสองคนเลย
ไม่สีส้มไม่ได้มากับผม
ไม่
ผมเดินไปคนเดียวเลย
ส้มมากับผม
เห็นไหมมั่วเนี่ยมั่วเนี่ย
ไม่แต่ส้มเพิ่งมานะ
หรอ
ไม่ได้อยู่กับผมตลอดนะ
ผมกวาดใบไม้เสร็จผมเดินขึ้นไปข้างบนคนเดียวเลย สีส้มไม่ได้ไปกับผม
ส้มกับแดงอยู่ด้วยกันแน่นอนฝั่งขวา แล้วถ้าเป็น double kill อ่ะเป็นไปได้สูงมากที่ส้มกับแดงจะเป็นคนฆ่าอยู่ด้วยกัน
อ่ะแล้วแล้วชมพูบอกส้มไปกับเขายังไงงง
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยแล้ว
ไง
แล้วข้อมูลจากกล้องว่าไงบ้าง
ผมส้มเพิ่งมาหาผม แต่แต่ผมไม่ไม่มั่นใจส้ม
ผมเดินคนเดียวเลยครับ กวาดใบไม้เสร็จเดินไปข้างบนหัวยานคนเดียวเลยครับ ไม่ได้ไปกับสีส้มล้านเปอร์เซ็นต์
เอางี้ตามผม
แล้วผมไปเจอสีน้ำตาลคนเดียวอยู่บนหัวยาน
ไม่ตามผมก่อนไหมผมว่าส้ม
ไม่รู้อ่ะไม่แดงก็ส้มอ่ะต้องมีคนฆ่าแน่ๆ
ผมไม่เห็นสีส้ม
อยู่ด้านขวา
ถ้าสมมติฟุกเป็น
เคเคมั่นใจตัวเองใช่ไหมครับว่าเป็นคนดี
อยู่กล้องวงจร
เฮ้ยเพชรเราอยู่ด้วยกันมานาน
ไกลมากเลย
เรารู้ใจกัน
ไอผมเจอ Double K อยู่คนเดียวบนหัวยานจริงนะผมไม่ได้ไปกับสีส้มเลยนะ จริง ๆ อันนี้
อ่ะผมโหวตส้มผมโหวตส้ม
สีส้มผมไม่รู้อะแต่ผมไปคนเดียวอะแล้วมาบอก
ส้มกับแดงอ่ะ
ผมสงสัย
ส้มกับแดงอ่ะที่น่าสงสัยอ่ะ
ไปคนเดียวผมไปคนเดียวแล้วมาโบสผมอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่ละ
ส้มกับแดงส้มกับแดง
คนเดียว
แน่นอนโหลน้ำตาลดำน้ำเงินอยู่ด้วยกันดีเมอร์ตายชาร์จและสีแดง
ตาย
ชาร์จและสีแดงสีแดงเป็นคนฆ่าแน่นอนเอาเมื่อกี้น้ำตาลน้ำอ่าน้ำตาลดำน้ำเงินอยู่ด้วยกันหมดเลยเป็นคนไปกดอ่านี่ใช่ไหมใช่ป่ะเพชร
ใช่ใช่
มันชาร์จแล้วอ่ะ
ผมจะบอกเลยให้นะ
เนียนอ่ะ
เงินเป็น
ว่ามา
ฆ่าต่อหน้าผมเลย
เฮ้ย
ใช่ใช่
เขาอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่ผมฆ่าต่อหน้าเลยผมฆ่าต่อหน้า
อยู่ด้วยกันสามคน
ผมฆ่าต่อหน้าเลย
มันมันมันมีมันมันมีช่วง
พวกคุณระวัง
ช่วงเวลา
ถ้าถ้าผมออกไป
ประมาณ สิบห้าวิอ่ะ
สามคนอ่ะถ้าได้ยินกันสามคนผมแนะนำว่าจะอยู่ใกล้สีน้ำเงินนะถ้าถ้าเกิดว่าผมออกจากยานเลยอืมโหวตผมได้เลย
แต่ว่าเคเคเมื่อกี้มันมีระยะเวลาสิบสิบห้าวินะเว้ย
ถ้าโหวตผมเสร็จแล้วอย่า
คือ
แค่สีน้ำเงินผมแค่นี้แหละ
อ่ะเราจะบอกให้ว่าเราเห็นดรีมเมอร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เราเห็นดรีมเมอร์ครั้งสุดท้ายตอนตอนห้องห้องพยาบาลดรีมเมอร์เดินออกไปมั้งถ้าจำไม่ผิดนะไอ้ก่อนที่เราจะเดินเข้ามารวมกันอ่ะเราเห็นดรีมเมอร์อยู่เว้ยถ้าถ้า พี เจ วาย มากับสีน้ำเงินตอนก่อนที่จะมาถึงปุ่มอ่ะยังอยู่ด้วยกันอ่ะแปลว่าสีน้ำเงินบริสุทธิ์
ถ้าโหวตผมเลย ถ้าโหวตผมออกจากยานไปเสร็จแล้วเกมมันยังไม่จบผมแนะนำว่าผมผมไม่อยากให้ยืนใกล้กับสีน้ำเงินมากๆครับ ผมเป็นห่วงพวกคุณโหวตผมเลยครับ จบแค่นั้นแหละ โหวตเลย
เทสลองดู
เคถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าพลาดครั้งนี้นี่จบแล้วนะเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ไม่เชื่อใจเราอีกแล้วใช่ป่ะ
cooldown ไม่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 แค่บอกเฉยว่า cooldown emergency นานเกินไปเกมหน้าต้องปรับลงนะ cooldown emergency ต้องต้องเร็วกว่า cooldown ฆาตกร
เรามั่นใจเรามั่นใจเรามั่นใจมากเรามั่นใจเรามั่นใจว่าใช่เพราะว่าเราเห็นดรีมเมอร์เมื่อไม่กี่วินี้เองเว้ยก่อนที่ดรีมเมอร์จะตาย
ไอ้กันฆาตกรจะเล่นยังไงวะ
ใช่ปะใช่ไหมเอ๊ะ
เฮ้ย
ตายกับพี่เจม
เห็นปะ
ไอเนี่ย
นักสืบ เค เค ว่ะ
กด report จะกดไม่ทันมึงแดกหัวกูคู่เลยโอ้หัวยา
ไอ้ไก่
คุณดาวสิสิบปีเลยอ่ะโอ้โห
โอ้โหฆ่าผมฆ่านั่งฆ่า
ไปห้องเข้าไม่ได้อะ
พูดกับคนดูว่าสีส้มไม่น่าเป็นหรอกเชาะเลย
มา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 
เวลา
ส้มไม่น่าเป็นหรอก
ไอ้ปีมันเป็นบ่อยจังวะงงว่ะ
ใส่ชุดหมอแล้วเป็นบ่อยครับ
อันนี้เราสร้างห้องใหม่ปะหรือไม่
มันมันปรับในนี้ได้ไม่ใช่หรอ
ปรับได้ปรับได้ปรับได้ไอ้คู cooldown emergency ต้องไวกว่า cooldown ฆ่า
ปรับไปสามสิบวิ
ถ่ายรูปลงกลุ่มดิถ่ายรูปลงกลุ่ม
แต่ต้องไวกว่านิดนึง
Among Us นะตี้ไอ้กลุ่มไอ้กลุ่มไอ้ตอน
เต๋าเต๋านี่ชื่อในเกมอะไรเนี่ยเต๋า
ชอปเปอร์
เปอร์ยังใน
ตั้งแต่เล่นมาสีน้ำเงินโดนผมโบยโคตร
มึงฆ่ากูโคตรไวเลย
ที่เป็น
ที่เดิน
เป็นไปได้เป็นไปได้สูงว่าต้องที่เป็นสีแดงอ่ะเพราะว่าเพราะว่าไอ้เต่าตายไง
แล้วดูดิ
ฆ่ากูเลย
ทุกคนเหยียบย่ำความ
แบบสีแดงอยู่ฝั่งขวาเว้ยก่อนที่จะมีคนตายอ่ะมันมันค่อนข้างชัวร์ขวาบนอ่ะจำได้เลยเป็นส้มกับแดงมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วเป็นศพ double kill เลยยิ่งยิ่งมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะอยู่ด้วยกัน
ไปไหนนี่
ฮะ
บอกเข้ามา
ฟุกเรียนฟุกสุกเรียนบ่ายเช้าเรียน
ไป
ไปแล้วเรียนเช้า
ลุย
แสดงว่าอยู่
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow.